สรุปแล้วมึงเฮาเนี่ย กั๋วเมียกั๋นกู้คนมันก่อ
โอ้ย อย่าบอกจังซั่นไอ้เสง ก็เอิ้นว่าเกรงใจ
เกรงใจจะได้ วันนั้นน่ะ กูหันต๋ามต๋าเลยว่ามึงกั๋วเมีย มันก็อีทมึงอย่าอู้ แต่ว่าก็ว่าเต๊อะ การกั๋วเมียเนี่ยมันก็ดีอย่างนึ่งนะ มันมีเงินเหลือนะ
ฮะ เงินเฮาบ่
เงินเมียนั่นน่ะ <laughs> เงินเฮาบ่เหลือ
โอ้
ผมว่าเก็บเงินไว้กับเมียก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มีเงินเหลือ แต่ถ้ามันไปกับชู้เนี่ย มันก็ไม่เหลือเหมือนกันนะพี่
โอ้ย ชัยชิด ไปกับชู้แล้วเท่าไหร่หรอก แต่ถ้ามันไปกับแชร์ที่เป็นข่าวดังๆ เนี่ย ไม่เหลือเลย ตายเลย
โอ้ อีท คนตุ๊กอย่างหมู่เฮานี่น่ะ บ่มีปัญญาตี้ไปเล่นแชร์เป๋นแสนๆ หรอก อีท
พ่อ เกิดเรื่องแล้วพ่อ
อะไรวะ โอ๊ต
แม่โดนโกงแชร์
ฮะ โดนโกงแชร์ หมดไปแต่ใดไอ้โอ๊ต
ดูท่าแม่จะเป็นลม น่าจะหมดตัวพ่อ
หมดตัว หมดตัวนี่ อีสี มึงต๋ายแน่ อีสี วันนี้มึงต้องต๋ายแน่แน่ อีสี